สวัสดีครับพบกับ O jo ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาทำเมนูง่ายๆทุกคนก็ทำได้นะครับผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะเมนูง่ายๆสามารถทำทานได้ทุกครัวเรือนที่สำคัญอร่อยและประหยัดราคาไม่แพง ที่สำคัญ บอกเลยว่าเด็ดครับผมนั่นก็คือบะหมี่หมูแดงครับผมวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับผมมาชมส่วนประกอบบะหมี่หมูแดงกันเลยนะทุกคนนี่ครับผงทำหมูแดงสำเร็จรูปนะครับ เราจะทำเองก็ได้นะทำเองก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการทำผงหมูแดงนะ แล้วอันนี้เป็นบะหมี่ครับบะหมี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคนผักกวางตุ้งเนื้อหมูนะครับผมเป็นสันนอกนะอันนี้หมูสับครับผมกระเทียมเจียว อันนี้จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยป่นนะครับพริกไทยดำนะ อันนี้ต้นหอมผักชีครับถั่วลิสง บดนะครับผมส่วนประกอบก็มีแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนี่นะครับผมทำการเอา ส้อมจิ้มก่อนเลยทุกคนนี่ เพื่อให้ เนื้อเขา นี่นะน้ำของหมูแดงซึมซาบไปในเนื้อนะรสจะได้นุ่มขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย นุ่มแน่นอนทุกคนแต่บ้านไหนมีค้อนหรือว่ามี อุปกรณ์เอ๊ะคึงทำให้เนื้อนุ่มก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหรือไม่บางทีก็สามารถนำขวดเปล่านะทุกคนมาคึงก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะทำแบบนี้นะครับผมมันง่ายที่สุดแล้วนะใช้ส้อมจิ้ม ง่ายกว่าทุกวิธีเลยนะครับผมเนี่ยที่สำคัญว่าในกรณีที่บ้านไหนไม่มีก็ทำอย่างนี้จะง่ายครับไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ให้ยุ่งยากวุ่นวายเนาะ นี่ เราใช้ส้อมเลยจิ้มละ ของเราจะมีกระเทียมรากผักชีและพริกไทยนะกลิ่นพวกนี้รสชาติเขาจะซึมซาบ เครื่องเทศทุกอย่างจะซึมเข้าไปในเนื้อทำให้เนื้อหมูแดงเรารสชาติอร่อยอร่อยนะครับยิ่งเอามา ทานคู่กับบะหมี่นี่สุดยอดเลยทุกคนเนื้อนุ่ม ละมุนลิ้นเลยนะครับผม แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป เตรียมทำน้ำหมูแดงแล้วก็เอาหมูต้มกันเลยนะครับครับเราจะใส่ผง หมูแดงลงไปนะครับผมนี่ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ คนเลยทุกคน นี่ จากนั้นนี่ครับผม กระเทียมรากผักชีพริกไทยป่นครับก็ทำการใส่ลงไปเลยครับผมเนี่ย จากนั้นทำการปิดฝาให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะครับ ครับผมจากนั้นเราก็จะทำการเอาหมูลงไปต้มเลยนะครับผม กลิ่นหอมมากเลยครับทุกคนกลิ่นหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะหอมหอมครับผมเครื่องเทศเยอะมากเลยนะครับของเขาสำเร็จรูปเขาก็มีเครื่องเทศมาแล้วนะครับในซองนะเขาปรุงเครื่องเทศมาแล้วเราก็ปรุงเพิ่มเพิ่มให้รสชาติมันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับผม จากนั้นทำการปิดฝาไว้นะครับผม เราจะต้มประมาณ สิบนาทีนะครับผมเรามาทำการลวกเส้นกันก่อนเลยนะครับผม อันดับแรกนะเราก็ จะล้างแป้งออกนะ นี่ครับผม เรา ทำให้เขาแตกตัวนะนี่ นะครับผม ล้างแป้งออกก่อนทุกคน บะหมี่ไข่ของเราจะได้เหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ มันจะนี่นะครับผม ไม่น่ารับประทานนะถ้าสมมติเราไม่เอาแป้งเขาออกก่อนนะทุกคน นี่ครับผม แล้วก็ นี่ครับผม ก็นี่เลยครับผม เราจะลวกประมาณสามก้อนนะครับทุกคน นี่ครับผมเส้นของเราสุกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการตักมาพักในน้ำเย็นนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวเราจะเอาพักในน้ำเย็นนะครับ นี่นะครับเราพักในน้ำเย็นให้ เขาคลายถึงความร้อนนะเส้นจะได้ไม่อืดนะครับผมเนี่ย เห็นไหม จากนั้นเราก็ ตักเลยครับให้เขาสะเด็ดน้ำนะทุกคน นี่นะครับผม นี่ครับเราก็ ใส่มาในถาดนี้นะทุกคน จากนั้นแล้วก็นี่ครับผมทำการใส่ น้ำกระเทียมเจียวลงไปนะน้ำมันกระเทียมเจียวทุกคน ใส่ไปครับผม ครับ เราคลุกเลยนะทุกคน เพื่อที่ว่าเส้นเขาจะได้ไม่อืดจับตัวกันเป็นก้อนนะครับที่สำคัญ น้ำกระเทียมเจียวมันจะได้เพิ่มความหอมในเส้นบะหมี่ไข่กวางตุ้งมาลวกนะสามารถใช้ต่อกันได้นะครับผมซึ่งจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานเปลืองไฟฟ้านะครับผมเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะลวกเส้นเสร็จก็ลวกผักตามได้เลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็ทำการ ตักกวางตุ้งมาพักไว้ก่อนเลยนะครับผมเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราค่อยปรุง กวางตุ้งเราก็จะมาพักให้เย็นก่อนนะครับผมเอาไว้ตกแต่งหน้าตอนที่เรา จัดจานเสร็จพร้อมเสิร์ฟรับประทานนะครับผม ครับผมอันนี้ สุกได้ที่แล้วนะเราก็ จะนำมาพักก่อนนะครับผมเนี่ย พักเสร็จแล้วเราก็จะไป ทำการย่างในกระทะให้เขาสีแดงน่ารับประทานหน่อยนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไป ย่างในกระทะเชฟรอนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเตาถ่านนะสามารถใช้กระทะเชฟรอนหรือว่าเตาถ่านหรือเตาอบก็ได้นะครับผมให้ เนื้อหมูเขาเกรียมเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่งเพื่อที่ว่าชวนน่ารับประทานนะครับผม ระหว่างที่พักหมูแดงนะครับผมเดี๋ยวเราทำการปรุงรสชาติกันก่อนเลยนะครับผมเพิ่มรสชาติให้ น้ำราดของเรา น่ารับทานยิ่งขึ้นนะครับน้ำหมูแดงที่เราต้มหมูแดงเราจะไม่ทิ้งนะเราจะเอาเป็นน้ำราดหน้าตอน พร้อมเสิร์ฟที่จะรับประทานนะทุกคนเอาราดหน้าหมูแดงกับเส้นบะหมี่ ไข่ของเรานะครับนี่ใส่ซุปก้อนลงไปก่อนนะครับผม ก็ นี่นะครับผมตามด้วยน้ำตาลปริ๊บนะทุกคน ครับเพิ่มรสชาติของเขาให้กลมกล่อมนะครับผม ส่วนหมูแดงเราก็จะพักไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปย่างในกระทะกันนะทุกคน นี่เลย เราก็จะเพิ่มรสชาติ ให้น่ารับทานยิ่งขึ้นนะน้ำหมูแดงของเรา นี่ครับผมน่ารับประทานยิ่งขึ้นแล้วนะน้ำหมูแดงของเรา แล้วเราก็จะทำการละลายแป้งมันนะครับเทลงไปให้น้ำเขาเข้มข้นเหนียวน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับนี่นะทุกคน แล้วก็จะเทแป้งมันลงไปนะครับผม แป้งมันก็ใส่ไม่มากนะครับประมาณ หนึ่งช้อนกินข้าวนะทุกคน มันก็จะทำให้น้ำของเรา น่าทานยิ่งขึ้นเห็นไหมครับเขาก็เริ่มเหนียวหนืด ทานกับอะไรก็อร่อยนะทุกคนเนี่ยเอาไปราดข้าวก็อร่อยอร่อยนะครับผมน้ำราดหมูแดงนี่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราปรุงรสชาติให้เข้มข้นแล้วพร้อมที่จะเอาไปราดหน้าบะหมี่ของเราแล้วนะครับผมเนี่ย ครับเดี๋ยวเราทำการเอาเนื้อหมูแดงไปย่างในกระทะเชฟรอนกันเลยดีกว่านะทุกคนส่วนอันนี้ก็จะพักไว้ให้เย็นนะครับผม นี่นะครับนี่ ย่างในกระทะเชฟรอนนะทุกคน ให้เขากินเกียมหน่อยนะครับรสชาติหน้าตาสีสันจะได้น่ารับประทานนะครับผม แต่ใครมีเตาถ่านก็ย่างเตาถ่านนะทุกคนแต่ว่าผมไม่มีเนาะ เราก็จะให้เขาเกรียมๆนิดนึงทุกคน จะได้ดูน่ารับทาน ให้ดู ให้แบบว่ามีหน้าตาสีสัน signature แบบว่าประมาณว่าเราไปย่างเตาถ่านนะทุกคนก็จะมีไหม้ๆเกรียมๆนิดๆนึงนะจะเกรียมเสมอนะครับอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าทุกคน นี่นะครับผม ราดน้ำซอสนะครับผมนี่ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับบะหมี่หมูแดงของเรานะครับทำโดย O jo ชาแนล วิธีการทำอย่างละเอียดและไม่ยุ่งยากครับใครๆก็ทำได้ครับทำทานในครัวเรือนอร่อยกันทั้งบ้านอร่อยกันทั้งครัวเรือนนะครับผม บะหมี่หมูแดง by O jo ชาแนล นะครับผม น่าทานมากเลย นี่ครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ บะหมี่หมูแดง by O jo ชาแนล นะครับผม หน้าตาน่ารับทานใช่ไหม ทำกันดูนะครับไม่ยุ่งยากครับ วันนี้ O jo ชาแนล มาทำบะหมี่หมูแดงรีวิวการทำน้ำหมูแดงและ หมูแดงวิธีทำง่ายๆนะทุกคนทำได้โจทำได้ทุกคนทำได้นะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะที่สำคัญจะได้ไปถึงฝันด้วยนะครับผมมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล ถึงฝันด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย